งวดนี้ ชอบที่สุดคือ54ตัวมันเด่นแล้วนี่ตัวมันเด่นแล้วนี่54 2ตัวนี่เห็นบ่นี่54 2ตัวเลยนี่
มือพาไปตัวนี่
มือพาไป
มือพาไปครับ
ขออีกใบหนึ่งหน่อยค่ะ อันนี้อู้บอลูที่นี่ของก็เห็นพ่อ
เอาเขียนไม่ก็ได้
พระอาจารย์บอก59แต่ว่าเป็นอย่างที่เขียน
แล้วนั่นล่ะ
เอาเท่านี้ลาไม่ต้องเขียนอีกพอเลย
54ทั้งหมด
อันยูทูบเบอร์เข้าไปซื้อไว้เลย เดี๋ยวมันจะอ่านกัน
ดังๆพ่อดัง
54ล่างตัวเดียว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
โอ้สูบดีค่ะ
อัน งวดที่แล้ว อาจารย์เพิ่นไปเอาอยู่บ้านผม ก็ได้เลข05แล้วก็ได้506บาทนี้เลข506กันนะเนื้อมือแรงมันออกเลขเล่า
ตำเล่า
เออตามเล่าเออตามเล่า บาทนี้ก็เลยเหลือแต่50อาจารย์เพิ่นก็ว่าเน้นล่างอย่างเดียวว่าซั่น แต่มันหาซื้อบ่ได้เขาอั้น ก็เลยเสียหลักเลย งวดนี้แก้มือไหม
ครับ
งวดนี้
พ่อได้หลายปานใดบ่
เมื่อกี้นี่บอก
จ้า
บ่ได้หลายหรอกได้สามหลักหนึง
สามหลัก
ได้สามหลัก
ครับ
แสนหลักแสน
หลักน้อยหลักน้อย หลักน้อย
50นี่นะได้สามหลัก
ครับ
สามหลักก็เติบอยู่เด้เนาะ ต้อง
พ่อโชว์เลย
พ่อโชว์เลยค่ะ
นี่คือไปเอา
ค่ะ
คือตัวไปเอาครับ
ตัวไปเอาในขันน้ำมนต์เลย
โอ้ยเห็นอาจารย์เต็มๆเลยเอาอีกแม่จ้ะ
เห็นปูที่
ในวันที่แล้วนะพ่อนะ
ครับงวดที่แล้ว
นี่เรางวดที่แล้วไปเอา
แล้ววันนี้ไปเอาอีกไหมพ่อ
ยังบ่ทัน
เดี๋ยวครับหมุนมา
แล้วก็
ครับ
ใกล้ๆ
แล้วก็เป็นขันแล้วก็เป็นขันน้ำมนต์พร้อมขันน้ำมนต์หลังจากเอาตัวนั้นแล้วก็มา
ครับ
ทำวิธีขันน้ำมนต์อยู่หม่องเดียวกันก็เลยออก
แจมบ่แจมบ่เห็นแจมบ่
ขันน้ำมันกับเข้ากัน
ครับ
ครับ
หมุนมารอบๆ
ขันน้ำมนต์
หมุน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 
หมุนรอบๆให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำ
อันนี้คือหมู่พ่อได้โศกน้ำพระอาจารย์เนาะค่ะ
ครับครับครับ
ก็เลยมื้อนี้เลยมาทำบุญน้ำพระอาจารย์
ครับครับ
จับนิ่งๆนะ
อันนี้เป็นขันน้ำมนต์บ่ครับ
ขันน้ำมนต์ครับ
ขันน้ำมนต์
05
ตรง
ตรงตรงๆเลย
ได้ตัวเดียวกันมันถึงขันน้ำมนต์จะมี05กับ06มันบ่ล่ะ
กันแม่นอัน
ไอ้ตัวที่มันออก
กันแม่นบ่ถึงเลขอันมันก็สิไข่เติบอยู่
มันก็
สิได้หลาย
โอ้
ๆอันนี้เป็นหยังครับนี่ตัวนี้ขันน้ำมนต์
ตัวนี้คือเป็นหยดเทียนอยู่
โอ้หยดเทียนเหมือนกันน้ำตาเทียน
ครับน้ำตาเทียนด้วยหากไม้
สีแดงจึง
สีแดงจริงๆพี่น้อง
จับนิ่งๆให้ใต้รูปนะเด้อค่ะบัดนี้ ป้าดมึงเก่งมึงเก่งเลย
อันนี้คือซุ่มเขาทายครับมันก็เลยตัวใหญ่ครับปกติมันสิน้อยๆนิดเดียว
ครับ
ปกติตัวน้อย
เออเดี๋ยวเขาซุ่มเขาทาย
เป็นยามมื้อคืนเลย
ให้มันชัดเจนขึ้นมา
ในงวดที่ผ่านมา
นั่นครับ
จ้าหมู่พ่อนี่ตามพระอาจารย์นี่มาแตะโดนแล้วบ่ค่ะ
เพิ่นอยู่นี่ครับ เพิ่นอยู่บ้านเฮานี่ครับ แต่ผมอยู่บ้านดุง
ครับ
หมู่พ่อมาตามพระอาจารย์นี่ตะโดนไปค่ะ
คือพ่อเนี่ยเพิ่นเป็นเจ้าของต้นไม้ เออคือพวกเพิ่นเป็นของต้นไม้เพิ่นก็หัวจักกับพ่อนะเพิ่นเลยโทรมาหาพ่อ
ครับ
พ่อก็เลย มนต์อาจารย์ไป
อ๋อค่ะ
ทำพิธีให้
บัดนี้หมู่พ่อนี่แสดงว่าหมู่พ่อที่อยู่บันดุงนี่พ่อกับพระอาจารย์นี่ครั้งแรกงวดแรก
แม่
50ตรงตรง
งวดแรก
ครับ
ขอมาทางนี้มานะครับมาทางนี้แป๊บนึงครับครับนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆนิ่ง
ๆแต่ว่างวดวันที่1นี่บ่ท่านใดไป
ท่านใดอยู่ครับ
เฮ็ด จะไปเฮ็ดอยู่บ่ค่ะ
รอต้องนี่ก็ต้องปรึกษากับท่านอาจารย์ก่อน
ค่ะ
ครับ ต้องรอไปก่อน
เพิ่นบ่ท่านได้เพิ่นพระอาจารย์บ่ท่านแง้มให้แน่บ่ค่ะ แนวทางของพระอาจารย์
ท่านแย้มไปครับงวดนี้อาจารย์แย้มมาให้ไป
คน
เอาในกลางได้ปะ
ได้
ครับ
กลางเลยเนาะนี่งวด
ประมาณนี้ล่ะ
งวด1 มีนาเด้อนี่เด้องวด1 มีนาต่องวด
คนละพ่อนิ่งๆมาแต่พุ่นไล่ๆมาให้เพิ่นเบิ่งเท่าละ
ผมจะไล่จากนี้ไป
ครับอะไรจากนี้ก็ได้ครับอ๋อเดี๋ยวได้
1 มีนา
กันครับ
อยู่นี่ใจเดียวผมมีใจสอง
เดี๋ยวนิ่งๆแป๊บนึงครับเพิ่นจะได้แคปหน้าจอนะครับ
อันปูคนฟันธงมาแล้วเนาะ
พ่อมาจากบ้านดุงนี่นะครับ
โชคมาเลยมาจามอาจารย์
ครับ
มาเยี่ยม
ว่าได้เคยเห็นเป็นเกลือไง
โอ้มาไม่เคยมาแรก
ครับเพิ่นไปแป๊บเดียวมือน่ะเพิ่นไปเอาอยู่บ้านผม
มาไกลเป็นมาแต่บ้านดุงเนาะอันนี้ผู้นานี่อยู่นี่มันบ่ครับ
อยู่บ้านสมุนไพรครับ ผมอยู่บ้านใกล้ๆนะ
มีหน้าเป็นบ่จ้า
อันนี้งวด1 มีนาครับ ไปครบง่ายโอเคครับ
พ่อชอบไหมพ่อ
ฮะ
ชอบไหมชุดนี้
ชอบ
ของอาจารย์
ชอบ
พ่อชอบตัวไหนที่สุด
ชอบที่สุด
พูดตัวเลย
54
โอ้
งวดนี้ ชอบที่สุดคือ54
เพราะหยังครับ
ฮะ
เพราะหยังที่ชอบหาซีครับ
ชอบ54คืออยู่ในทูเบอร์อยู่ในอันช่อง YouTube อ่ะนะเขาประกันซีมาก
โอ้
ผมก็เลยมากน้ำเขา
เขาประกันซีมา
ครับ เขาประกันซีมาก
มันติดซีพ่อก็เลยมัก
ครับ
เอา
45
คือเขียนแต่หาซีของก็เห็น
นี่
คือว่าเขียนหาเก้า
54
โอ้ ของก็เห็นนะ
54
พระอาจารย์บอกว่า54กับ 59เนาะ
นี่ ตัวมันเด่นแล้วนี่ตัวมันเด่นแล้วนี่54สองตัวนี่เห็นบ่นี่54สองตัวเลยนี่
มือพาไปตัวนี่
มือพาไป
มือพาไปครับ
ขออีกใบหนึ่งหน่อยค่ะ อันนี้อู้บอลูนี่นี่ของก็เห็นพ่อ
เอาเขียนไม่ก็ได้
พระอาจารย์บอก59แต่ว่าเป็นอย่างที่เขียน
แล้วนั่นล่ะ
เอาต้นนี้ละไม่ต้องเขียนไปอีกพอเลย
หน้าเพิ่นอยู่ใส่ตัว
54ทั้งบนทั้งล่าง
ซ่อจนว่าคลิปแรกไปแล้วดินี่
มันเข้าทั้งบน
เอามานับกัน มานับกันเลย
แต่ว่าพระอาจารย์ตอนนั้นผู้ใดได้เบิ่งคลิปมันบอก54กับ59เนาะ อย่าบ่อีพ่อมาโซ่นี่จังค่อยเห็นดินี่ว่า
เอาใหม่ก็ได้เอา
พ่อมือลง
เอาทั้งนี้พ่อมานิ่งๆนิ่ง
ว่าผมจับผู้เดียวมันถึงทีไรน้ำกัน
มือพาไปมือพาไป
ๆพาไปครับ
นี่นะครับผม
5459นะพี่น้อง FC เฮาอย่าลืมนะครับ5459ครับ
459ตัดเอานี้สามตัวนะคะ
พ่อชื่ออะไรครับผม
พ่อบุญเตียง
พ่อบุญเตียน
วงกระโซ่
เตียงวงเตียน
อันนี้เป็นแนวทางของพระอาจารย์นะคะ
ครับ แนวทางของพระอาจารย์
สายเขมร
พ่อบุญเตียง
แนวทางของปูสายเขมิ้นอาจารย์สายเขมิ้นเนาะ
ครับ
ขอบคุณครับ
อาจารย์สายเขมรวัดธรรมลำไยครับ
ครับอาจารย์สายเขมิ้นวัดถ้ำลำไยถูกจนได้ใหญ่วัด
ผม
อ่ะส่ง
พูดถึงแนวทางพูดถึงฉายาคน
ครับผม
หลายหมู่เขาเขียนถึง
คือจะได้ใหญ่วัด
โซ่จนใหญ่
จนได้ใหญ่โอ้จนเมียว่าที่ยังบ่เอะใจที่ยังบ่เอะใจว่า
ผู้กระท่วง
คุณหน้าได้นะ
คณะพระอาจารย์กระท่วงว่าตัวซื้องาม
ก็ได้งวดเดียวครับ
เพราะว่าอาศัยด่วนมุนตการมาหาชีสับ
ก็ได้งวดเดียว
แสดงว่าตะกี้บ่ได้มาตามเพิ่น
ตะกี้บ่ได้มาตามเพิ่น
พัตพี่นี่เลี้ยงอีกที่ได้ย้ายไปใส่ผู้ใหญ่มีวันดุง
ก็
อยากไปอยู่บ้านดุง
ต้องมาได้อยู่บ้านเฮ็ดงาน
แม่นเห็นมากเลย
ช่วงนี้ว่างงานเลยได้มา
มักส่วนตัวเลย
มักส่วนตัว
ชอบสะดุดตา
ได้มาได้แนวทางของอาจารย์
มักไปได้ครับ
54
ศาลาที่สร้างอยู่นี่ก็ลูกศิษย์เพิ่นก็ได้รางวัลที่หนึ่ง
ผมเบิ่งในยูทูบ
แม่น
เขาประกาศมาว่าที่
แม่นครับลูกศิษย์เพิ่นได้รางวัลที่หนึ่งครับ
โอ้ยบ่
มาตรงนี้อาจารย์
บ่ธรรมดาเลยครับ
อาจารย์สายเขมิ้นนี่ไม่ธรรมดา
ก็เลยมาตรงกันกับพระอาจารย์
แม่
ก็เลยมา
ก็เลยใจขึ้น
ใจขึ้นเลย
งวดวันที่หนึ่งนี่บ่
ครับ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 
ที่หนึ่งมีหน้านะครับ
ครับครับครับเลขกันเขียนอยู่ตัวอยู่ในอันหนึ่งก็มีวันที่อยู่
ที่ดี
หน่อยปีทวนเลยมันก็บอกงวดนี่หน่อย
เด็กน้อยบอกเลขบ่แม่ บอก
ถือกุ้งหวัดป่ะแม่
เขียนก่อนด้วย
ถือกุ้งหวัดป่ะ
บอกตัวใดแม่
พ่อแม่มันบ่ซื้อเลข
ว่าหาหนึ่งอะนะจนว่าเอามันขึ้นน้ำไล่ได้หาหนึ่งอ่ะมันก็ออกหาหนึ่งสองเทือเนาะมันก็บอกสองเทือ
อีอันเขาโรงเรียนอนุบาลมันให้เลข4ตัวเดียว
นอนนี่ให้เลขซี่ตัวเดียว
งวดก่อนมันให้51 กับ54
บ้านนี้เขียนให้ตัวใดก็ล้านน้อย
ร้านหน่อยอันปีกว่านี่เขียนให้4กับ
4กับ5มาตรงกับเลขพระอาจารย์
แมน
สายเขมรอีกอีพ่อก็ได้มาแข้ง
แมนมาแค่อันยูทูบเบอร์เข้าไปซื้อไว้เลย เดี๋ยวจะอ่านก่อน
อ่ะ
ตัวใดก็พ่อไปซื้อตัวใดก็ผมจะอ่านก่อน
54
ตัวเดียวบ่ครับ
ตัวเดียว
มันว่า4มามันว่า
ตัวเดียวเลย
ถ้าพี่พอได้ยินครับตัวได้หรอครับ
54
ตัวเดียวบ่ครับ
ตัวเดียว
ดังๆพ่อดัง
54ล่างตัวเดียว
โอ้ยเด็ดพ่อบานเนี่ย
อ่ะ
อย่ามีดูคุณพ่อ54
54ล่างตัวเดียว
ตัวเดียวโคโล
กลับบ่พ่อ
บ่ต้องกลับ
อืมอ่ะขอบคุณที่พ่อหลายๆนะ
ขอบคุณหลายๆครับ
มัน
ขอบคุณครับ